สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ คนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูทุบหน่อไม้แกงใส่เห็ดหูหนูนะคะ เห็ดหูหนูแล้วก็จะมีเห็ดเข็มนะคะ นี่ก็เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เราชอบรับประทานมากๆเลยค่ะ เพราะมันเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านของเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้เลยนะคะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง วัตถุดิบของเรานะคะ เราก็จะมีหน่อไม้หรือแขนงหน่อไม้นะคะ มีชะอม มีฟักทองนะคะ แล้วก็จะมีข้าวแช่ มีตะไคร้ มีพริกนะคะ มีหัวหอม มีน้ำใบยะนาง มีเห็ดหูหนู เห็ดเข็ม ส่วนเครื่องปรุงรสของเรานะคะ เราก็จะมีน้ำปลาร้า มีรสดี และก็ผงชูรสนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำวัตถุดิบต่างๆของเรานะคะ มาหั่นเตรียมพร้อมได้เลยค่ะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบต่างๆของเราเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะมาตำข้าวเบือหรือข้าวแช่นะคะ เราจะตำข้าวให้ละเอียดนะคะ เมื่อข้าวละเอียดแล้วเราก็จะใส่พริกนะคะ ใส่เครื่องหอมต่างๆของเราลงไปโขลกรวมกันนะคะ เมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็เตรียมภาชนะเลยค่ะ เราจะใส่น้ำใบยานางลงไปนะคะ ตามลงไปด้วยเครื่องแกงของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ และเราก็จะมาเพิ่มนะคะ น้ำแกงหน่อไม้ของเราด้วยน้ำใบยานางล้างครกนั่นเองค่ะ สูตรอร่อยของเรานะคะ เราก็จะเทใส่ลงไปเลยค่ะ ชอบน้ำน้อยน้ำมาก หรือชอบเข้มข้นแบบไหนเราก็ใส่ไปได้ตามใจชอบเลยค่ะ มาเลยค่ะ เมื่อน้ำนะคะ ใบยะนางของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ เราก็จะคนเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้หน่อไม้ของเรานะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ฟักทองนะคะ ลงไปเลย แล้วก็ใส่เห็ดต่างๆของเรานะคะ ลงไปค่ะ ใครชอบแบบไหนชอบเผ็ดอะไรเราก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ สำหรับแกงหน่อไม้ของเราในวันนี้ เราก็จะคนนะคะให้เครื่องต่างๆของเรานะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ และก็ให้เห็ดของเรายุบตัวค่ะ ต่อมาเราก็จะใส่นะคะ เครื่องรสดีของเรานะคะ น้ำปลาร้าชูรสใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องปรุงรสต่างๆของเรานะคะ ตอนนี้น้ำแกงของเรานะคะ กำลังเดือดได้ที่นะคะ เราก็จะคนนะคะ คนไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ ข้าวเบือของเรานะคะ ไม่ติดก้นหม้อนะคะ เพราะว่าเราใช้ข้าวเหนียวนะคะสำหรับทำข้าวเบือหรือข้าวแช่ แกงหน่อไม้วันนี้นะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ให้หน่อไม้ของเรานะคะ หรือว่าแกงหน่อไม้ของเรานะคะ เดือดค่ะ และก็เข้าน้ำเข้าเนื้อสุกได้ที่นั่นเองค่ะ เมื่อเราทิ้งแกงของเรานะคะ ไว้สักครู่น้ำเดือดดีแล้วนะคะ เห็ดของเราสุกนะคะ เราก็จะมาชิมดูรสชาตินะคะ เมื่อรสชาติของเราได้ที่แล้ว เราก็จะมาเติมนะคะ ผักลงไปหรือเครื่องหอมของเรานั่นก็คือชะอมนั่นเองค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยแกงหน่อไม้ในวันนี้นะคะ ส่วนชะอมของเรานะคะ เราจะไม่ปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ เราจะใส่ลงไปในแกงหน่อไม้ของเรานะคะ พอแค่ยุบตัวนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟเลยนะคะ เมื่อชะอมของเรายุบตัวเนาะ แกงหน่อไม้ของเราวันนี้นะคะ ก็ทำทานได้ง่ายๆนะคะ และก็แถมยังอร่อยด้วยนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูเห็ดรวมของเราค่ะเราก็จะปิดนะคะ ไฟและก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะคะ มากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ และพบเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ